This is Met one oh seven F M.
Met Interview. Met Interview.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met Interview. Met Interview.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met Interview. Met Interview.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met Interview. Met Interview.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met Interview.
Met Interview.
Met one oh seven F M.
ญานะครับผมศิลปินสาวสวยสุดน่ารักนะครับ มาพร้อมกับเสียงเป็นเอกลักษณ์ของเธออยู่กับเราที่นี่แล้ว ต้อนรับน้อง Ployé
สวัสดีค่ะ
อ่านี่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 อยากจะ
มีท่า
บอกอยากจะบอกทุกคนว่าใครที่ฟังอยู่ในวิทยุอยากจะให้ดูในไลฟ์ด้วยนะครับ ใน Facebook Fanpage เมท หนึ่งศูนย์เจ็ด เพราะว่าน้องพลอยคือแบบมาด้วย energy ที่แบบมีแบบพลังมาเอ้ยเฮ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 ้ยนี่สรุปคือร้องเพลงเต้นหรือเพลงช้านะลูก
เพลงเต้นก็ได้ช้าก็ได้มีหลายเวอร์ชันแล้วแต่เราจะ
เออ เฮ้ย ฉันชอบ energy เธอแล้ว ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนดีกว่าว่าเป็นใครอะไรยังไง มา
สวัสดีค่ะ Ployé นะคะจาก Melodic Corner ค่ะ
เย้คำถามที่หลายคนสงสัยอยู่แล้วครับทำไมชื่อ Ployé
เพราะว่าถ้าพลอย <laughs> มันจะเศร้าไปหรือเปล่าคะเอา
เอา <laughs> โอเคเป็นมุก
แปว
เป็นมุกที่แห้งนิดนึง
เป็นหมู
<laughs> ไม่ไม่อ่ะยังไงยังไงอ่ะยังไงทำไมถึงชื่อ
ถ้า เอาใหม่ไหมล่ะ
Ployé
เพราะว่าถ้าเป็นพลอยมันจะเศร้าไปหน่อยอะค่ะ ก็แห้งอยู่ดี
O M G.
โอเคใส่ใส่ reaction ให้แล้ว
เอาใจแล้วล่ะแล้วไป
เออ ก็คือเป็น Ployé ที่เหมือนกับเป็นเป็น accent แบบฝรั่งเศสปะ
ใช่ค่ะจริงๆก็แบบว่าเป็นลูกครึ่งฝรั่งเศส
เออ ซิงเหรอ Bonjour
Bonjour comment allez-vous
comment allez-vous ça va
เออไม่ได้แล้ว
เออ
ใจแค่นี้
Voulez-vous coucher
Je voulais voulais voir ce soir ได้อยู่
เออโอเคโอ เคพอเถอะ เธอเขาแบบ energy เขาดีมากเลยอ่ะ เรารู้สึกว่าแบบวันนี้เราตื่นกันเลยในช่วงบ่ายๆแบบนี้
ตื่นนะล่ะค่ะ
แน่นอนน้อง Ployé คือต้องบอกว่าเป็นศิลปินใหม่จากค่าย Melodic Corner ด้วย จุดเริ่มต้นที่มาอยู่ค่ายนี้เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่า
ก็มีศิลปินในค่ายอีกท่านหนึ่งค่ะคือพี
อืม
วาย ซี เขาก็เอ่อชวนมาใช่น่าจะคุยกับพี่ๆเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เหมือนรู้จักกันอยู่แล้วใช่แล้วก็ทำเพลงมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบว่าเออลองมาดูไหมประมาณนี้ค่ะ
อ่า ครับ อืม อ่าแสดงว่าเขาคือไป scout เจอเราได้ยังไงอะไรยังไงแบบ หรือแค่ว่าเป็นรู้จักเป็นเพื่อนกันเลยอ๋อ
อ่า รู้จักกันใช่เป็นเพื่อนกันเลยใช่ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้คือพลอยก็คือร้องเป็นแนวแบบเพลงไทยหรือยังไงเอ่ย
เออจริงๆแล้วเพลงที่เคยปล่อยมาเป็นเพลงไทยค่ะแต่ว่าเพลงที่ร้องทั่วไปในวันปกติอย่างนี้ Everyday Life จะเป็นสากลค่ะ
อืม Everyday life a Ross
ใช่เพราะ bilingual ค่ะ
Oh yes okay girl <laughs> ถ้างานต้องถามแล้วว่าศิลปินที่เราชื่นชอบเป็นใครที่แบบ who is the first person ที่แบบ make you become wanna become an artist
โอ้โห โห first person
ใช่
ยากละจริงๆช่วงสมัยเด็กๆก็ฟังแบบ
เออ
Bruno Mars ค่ะใช่อะไรประมาณนั้น
อ่า
Alicia Keys อะไรอย่างนี้แต่ว่า
อ่า
ไม่สามารถร้องแบบเขาได้
อ่า
ใช่เราก็ร้องแบบว่าเบาๆก็แก๊ก
อ๋อแล้วเป็นแบบอะคูสติกสบายๆ
สบายๆ อะคูสติกสายสบายใช่ประมาณนี้
คือ genre ของแนวดนตรีเราเป็นยังไงอะ
ของเพลงนี้เป็นอ่าอินดี้ป๊อปค่ะ
เอาแบบของพลอยเลยดีกว่า ของตัวเรา
อู้เป็นป๊อปทั่วไปค่ะใช่
ป๊อปทั่วไปแต่ว่าจริงๆเราก็คือได้รับแรงบันดาลใจมาจากศิลปินตัวพ่อตัวแม่ต่างๆแล้วก็ชอบฟังเพลงสากล
สุพ่อสุแม่ ใช่
ทีนี้พอปล่อยซิงเกิลนี้ออกมาครับ เพลงเนี่ยชื่อ สองสองศูนย์ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือ two twenty
Yeah two twenty
ก็คือตีสองยี่สิบ
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังดีกว่าอืม
ตีสองยี่สิบก็คือเป็นเวลาที่ตอนนั้นกำลังก็แต่งเพลงค่ะใช่ก็คือแต่งเพลงเลยว่าแบบเหมือนเรากำลังนอนคือตอนจริงๆก็คือนอนนอนอยู่บนโซฟา
อ๋อ ครับ
แบบจริงๆเลยแล้วก็ตั้งแต่งเพลงก็เลยหันไปแล้วแบบอืมตีสองยี่สิบฉันนอนอยู่บนโซฟาก็คือเป็นกลายเป็นท่อนแรกของเพลงก็คือ it's two twenty in the morning I'm on my favorite couch still lying
อ่า
trying not to think about you
O M G.
โอ้
เออนอนคิดถึงเขาอะไรอย่างงี้
ย อ่าแสดงว่าเพลงนี้เป็นเพลงรักใช่ไหมหรือว่าเป็นยังไง
เป็นเพลงแอบรักค่ะแอบรักเขาเขาทำตัวเหมือนมีใจกับเราแต่มีไหมก็ไม่รู้แต่เรามีใจกับเรา
อ๋อ อุ้ย โอ้ยฉันชอบจริตน้องอยู่ดีคือมือไม้มาหมดเลยทุกอย่างนะเธอหนูต้องไปอยู่ในรายการ Drag Race อะไรอย่างเงี้ยได้เลยคือ
ค่ะ
energy ได้มากไม่เดี๋ยวก่อนทีนี้คือเป็นประสบการณ์ตรงหรือเปล่าที่แบบว่าแบบแอบชอบเขาแล้วก็แบบตีสองแล้วไม่ยอมนอนอยู่บนโซฟาที่เราแบบชื่นชอบแล้วก็คิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออถ้า ก็ประสบการณ์วันนั้นเลย
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าเป็นช่วงที่แบบว่าเขาไปเหมือนไปเจอกับคนคนหนึ่งมาแล้วเขาก็แบบทำท่าทีกับเราเหมือนมากกว่าเพื่อนมากกว่าคนอื่นๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเขามีใจหรือเปล่านะอะไรอย่างงี้แต่ว่าเพื่อนๆก็บอกว่าแบบ
เออ อืม เออ
<tsk> ไม่ใช่มั้งเขาน่าจะแบบว่าแบบหม้อเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำไปทั่วอะไรอย่างงี้
เป็นแค่เพื่อน อ๋อมา มาจีบเฉยๆมาแบบมาหว่านเสน่ห์
ใช่ มาหว่านเสน่ห์เฉยๆแล้วเรา
เออมาเช็คเรตติ้ง
ถูกแต่ว่าเราก็คิดว่าไม่หรอก
เออ เออ <laughs> เขาค้างตัวเองก่อน
<laughs> เออ
นิดนึง
ไม่หรอกอาจจะไม่มั้งแบบ
อ่า
ไม่น่าก็เลยคิดไม่ตก
เออก็อาจจะจริงจังหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่เขาอาจจะจริงจังก็ได้เราก็เลยคิดไม่ตกก็เลยนอนไม่หลับสักทีตีสองยี่สิบก็แล้วใช่ประมาณนั้นค่ะ
อ๋อ ประหนึ่งแบบตีห้าไม่ถึงก็จวนไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ก็จวนคิด
<laughs> feel เดียวกันครับ feel เดียวกันไม่เดี๋ยวก่อนแล้วแล้วแล้วเรื่องราวจบยังไงอะเรื่องราวของคนเนี้ย
ใช่ มัน ของคนนี้
ใช่
มันยังไม่จบ
ว้า นี่นี่ on air อยู่นะ <laughs> พิธีกรก็ฟินไปด้วย
<laughs> ก็ เออ
ก็คือยังยังยังมีการสานต่อ
ไม่ใช่ค่ะยังไม่จบคือยังคงสงสัยอยู่จนถึงวันนี้ ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ค่ะเพราะว่าแบบเราไม่เคยถามเขาตรงๆ
อ๋อ เออ
ใช่ก็แบบปล่อยปล่อยเลยตามเลยเขามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ที่เราเหมือนมันเป็นค่าย
เออ
โอ้โหพูดขนาดนี้อาจจะรู้แล้วก็ได้ถ้าเขาฟังอยู่เป็นเหมือน
<laughs> เข้าค่าย
feel แบบค่ายแล้วก็แบบเหมือนมาจากหลายๆที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เหมือนมาเจอกันเราได้มาอยู่กลุ่มเดียวกันแล้วในช่วงนั้นเขาก็เหมือนแบบทำกับเราพิเศษกว่าคนอื่นมากอะไรอย่างนี้แล้วพอ
อุ้ย อ่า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  ครับ เออ
พอจบค่ายนั้นไปเขาก็ยังคงติดต่อเราอยู่อยากจะมาแบบ
เออ
วิดีโอคอลได้ไหมคิดถึงจังเลยแบบ last night I dreamed about you ใช่
เฮ้ยเอาบอกคิดถึง ด้วยเหรอ เอาโอ้โห
ใช่ปะล่ะเขาก็
มันก็ชัวร์แล้วป้า
สิแต่
แต่ก็ยังไม่ชัดเจน
คุยกันประมาณสองอาทิตย์แล้วเขาหายไป
เอา
เขาแบบเหมือนหายไปเลยแล้วก็ ค่ายปีถัดไปก็กลับมาเจอกันใหม่เขาก็ยังทำเหมือนเดิม ก็เลยแบบ
อ่าแสดงว่ารู้จักกับคนนี้มาหลายมาเป็นปีแล้ว
ยังไงกันเนี่ย ใช่ค่ะ จะเจอกันแบบปีหนึ่งเจอปีหนึ่งเจอกันครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็ถัดไปอีกปีหนึ่งเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างงี้ค่ะประมาณนั้น
อืม ครับ แต่พี่ว่าเป็นเป็นความเป็นความเขาเรียกเป็น situation ที่หลายๆคนเด็กๆหลายๆคนรุ่นใหม่ก็อาจจะเจอเนาะบางทีมันเป็นความรู้สึกแบบพี่ว่าเขาคุยหลายคน
ใช่ไหมล่ะ
อันนี้ขอโทษนะถ้าไม่จริง <laughs> แต่หมายถึงว่าเขาอาจจะคุยหลายคนก็ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนเนี้ยคิดว่าเขารู้ไหมว่าแบบเราแต่งเพลงเนี้ยหมายถึงเขา
<laughs> อืม ไม่น่ารู้
อ๋อเหรอแต่เขารู้ว่าเรามาเป็นศิลปินอะไรพวกนี้ใช่ไหม
เพราะว่า รู้เหมือนกันเพราะไม่ได้คุยกันนานแล้วค่ะใช่ ไม่ได้คุยกันสักหลาย
อ๋อ
หลายเดือน
หลายเดือน อ่ะ
หลาย
โอเค แต่ทีนี้พูดถึงเพลงนี้ละกัน
หลายอยู่
เพลงนี้เป็นเพลงที่แบบแอบชอบใครสักคนละกันเนาะ ทีนี้ท่อนไหนดีกว่า ในเพลงนี้เรารู้สึกว่าแบบมันน่าจะโดนใจจริงๆแล้วเนี่ย ทุกคนที่เป็นแบบว่า artist ที่แต่งเพลงเองมาแต่งจากชีวิตตัวเองอยู่แล้วอะแต่มันไป
อืม
touch กับชีวิตหลายๆคนเลยเราคิดว่าท่อนไหนที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะ
อืม
touch ใจหลายๆคนมากที่สุด
ถ้าท่อนที่เป็นเนื้อเพลงที่รู้สึกว่ามันจะแบบ touch แล้วก็ relate มากที่สุดก็คือท่อน
relate อืม
Maybe you're just mastery of making girls in love with me Maybe I'm the one who fool myself Maybe it's lure that I just fell
อ่า
ประมาณนี้ค่ะ แบบว่า เออเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ
เอ
master กับการไปจีบคนอื่นหรือเปล่า
อ ใช่
เออแบบว่าฉันอาจจะหลอกตัวเองก็ได้
เออ
เอออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นกับดักเป็น
อุ้ย
lure ที่เขาแบบสร้างขึ้นมาให้เราไปติดแล้วเราไปติดกับดักเขาไปแล้วอะไรอย่างงี้
เออพี่ว่าสาวๆหลายคน เห็นด้วยนะ
ใช่ไหมล่ะ
น่าจะอินแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นเพลงนี้ก็น่าจะโดนใจใครหลายๆคนอย่างแน่นอนเนาะแล้ว what's next for Ployé คือหลังจากปล่อยเพลงนี้แล้วเราจะมีผลงานหรือมี plan อยากทำอะไรต่อบ้างไหมอยากรู้
ก็เพลงต่อไป
อุ๊ยมีแล้วเลยเตรียมไว้แล้ว
มีแล้วเลย ก็เป็นเพลงเกี่ยวกับคนเดิม
เธอ <laughs> เธอจะแบบว่าอยู่กับคนนี้ไปเรื่อยๆอย่างนี้หรอ
ไม่ ไม่ move on ยังไม่ move on ก็เป็นเพลงใน
แต่อาจจะเป็นเพลงอีกแบบหนึ่งไหม
เพลงเหมือนกันเลย เป็นเพลง
<laughs> เอา
มันแบบว่าก็มันแบบแต่งในช่วงใกล้ๆกัน แล้วมันก็แบบ
อ่า
ก็ยังคงเขินยังคงคิดอยู่อะไรอย่างนี้ว่าแบบเออใช่หรือเปล่านะอ๋อจริงๆแล้วคือเหมือนพอไม่ได้เจอกันมานานแล้ว แต่ที่ทำให้กลับมานึกถึงเพราะว่ามันเป็นวันเกิดแล้วเขาทักมา
อืม
Happy Birthday แต่เขาทักมาทุกๆวันเกิด
อ๋อ
ก็จะทักมาใช่ก็เลยแบบว่า ทำไมล่ะ
อ่าเพราะฉะนั้น
อะไรอย่างนี้ก็เลยนึกถึงอยู่ดี
อาจจะเป็น part continue
อืมใช่จะมีหรือเปล่าต้องรอติดตาม
กับเพลงนี้ก็ได้อ่ะก็ต้องรอติดตามกันแต่อันนี้คือเดี๋ยวน้องพลอยจะออกมาเป็นเหมือนกับว่าอัลบั้มเลยไหมหรือว่ายังไง
เอิ่มตอนนี้ยังน่าจะออกเพลงไปเรื่อยๆก่อนใช่ค่ะ
แบบเป็นซิงเกิลไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะมีแบบการขึ้นโชว์คอนส่งคอนเสิร์ต
ก็ต้องรอติดตาม
แน่นอนเนาะ อ่าแต่วันนี้น้องพลอยมาถึงที่ Ployé ต้องบอก Ployé <laughs> Ployé มาถึง
Flyer
Met หนึ่งศูนย์เจ็ด แล้วเนี่ย แล้วเพลงเมื่อสักครู่เนี่ยคือมีแอบแบบมีการ spoil เนื้อท่อนบางท่อนไปแล้วด้วย แล้วอยากจะฟังเสียงชัดๆ เพราะๆ
<coughs>
สดๆ ของ Ployé ที่สตูแห่งนี้ให้กับเมสเตอร์ทุกคนได้ฟังกัน
ได้เลยค่ะ
ขอสักท่อนได้ไหมจ๊ะ
ขอยัดคว้ากีตาร์
ได้เลยครับผม นี่
<laughs> จูนหรือยังก็ไม่รู้
let's go <laughs>
อืมอ่ะโอเค But you keep running through my head. I can't get rid of your sweet face. Hope it crossed your mind somehow. My eyes shut, but my heart is shouting. You, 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 you. Maybe you're just messing I'm making girls in love with me. Maybe I'm the one who fooled myself. Maybe it's the alert that I just felt. The touch, just me. The smile, maybe. Call me baby, yeah.
เย้
ประมาณนี้ค่ะ
เอาไปเลยสิบเต็มสิบว้าว
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย คือเสียงน้องมีความแบบ ไม่รู้จะทันไหมอะแบบว่าสมัยแบบ Norah Jones
เฮ้ย
เอออะไรอย่างนั้นนะมีความแบบ
เราทันอยู่
jazzy jazzy นิดนึง
<laughs> jazzy นิดนึง
คือนี่คือสไตล์เราเลยไหมใช่ไหมคือเป็นแบบ
ขอบคุณค่ะ ไม่สบายค่ะ <laughs> ใช่ใช่ใช่
<laughs> ไม่คือเป็นสไตล์แนวเราเนาะ
ชอบชอบแนวนี้ใช่
ชอบแบบนี้เอ้ยดีมากๆเลย
ชอบเลเว
เออนะครับผม
ใช่ชอบฟังเพลงแนวนี้
สุดท้ายดีกว่าครับพลอยอยากจะให้ฝากผลงานดีกว่าว่า
ค่ะ
เพลงใหม่เป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้ติดตามอะไรยังไงบ้างช่องทางในการที่เราจะติดตาม follow น้องพลอยมีอะไรบ้างเชิญเลยครับ
ก็ฝากติดตามเพลง ทูทเวนตี้ ด้วยนะคะ กับเพลงที่อ่าคนแอบมีใจนะคะ แล้วก็ฝากติดตามในทุกๆช่องทางสตรีมมิ่งนะคะ แล้วก็ เอ็ม วี อยู่ใน YouTube Melodic Corner นะคะ แล้วก็สามารถฟังเพลงได้ใน Met หนึ่งศูนย์เจ็ด ด้วยนะคะ
เย
ใช่
้ช่อง Instagram Instagram มีไหม
Instagram นะคะ at ploye ploye นะคะ P L O Y E P L O Y E นะคะแล้วก็ติดกันเลย
ติดกันเลย อ่าเพราะตอนแรกพี่หาไม่เจอ
ใช่ Ployé Ployé
มันต้องเป็น Ployé Ployé
ใช่ต้องพิมพ์ให้ครบด้วย เพราะว่าตอนนี้ช่องอาจจะยังเล็กอยู่
โอเค
แต่คาดหวังว่ามันจะใหญ่ขึ้นในอนาคตนะคะ
แน่นอนนะครับผมเชื่อเลยนะฮะว่าหลายๆคนน่าจะชื่นชอบสไตล์เพลงแนวนี้น่าจะหลงรักเธอแน่นอนวันนี้ขอบคุณมากที่แวะเวียนกันมานะครับผมขอบคุณน้องพลอยมากเลยนะครับอ่าและตอนนี้ครับแน่นอนเมื่อสักครู่ได้ฟังเสียงเพราะๆของเธอแบบสดๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราเปิดแบบเต็มเพลงให้ฟังกันเลยดีกว่าสำหรับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทูทเวนตี้ จากน้องพลอย
It's two.